สวัสดีครับ ลุงศักดิ์.ชาแนล มาอีกแล้วคือเก่าล่ะพี่น้อง คลิปนี้ว่าสิมาเอาเครื่องไปตัดไม้ว่าซั่น ดึงจั่งใดก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่ได้ใช้งานโดนหลายเนาะ คาตัดแต่อ้อยหลาย ก็เลยบ่ได้ตัดไม้ตัดไหลจักเทื่อ ว่าสิตัดฟืนเข้าเตาว่าซั่น ดึงบ่ติดแหมพี่น้อง มันสิได้ชำแหละเบิ่งกี่ดอก แต่ก่อนก็ดึงติดง่ายอยู่ ระยะจากตัดอ้อยมานี่บ่ได้ตัดจักเทื่อ ก็เลยดึงบ่ติด สิเป็นนำหัวเทียนหรือจะเป็นนำอิหยัง เดี๋ยวสิชำแหละเบิ่งก่อนมื้อนี้พี่น้อง ยี่ห้อเคนโตพี่น้อง เคนโต รุ่นเก่าเติบแล้วล่ะ แต่ว่าตะกี้ก็ว่าเพิ่นละนี่นะ โอ้ โศกกะยาน ตะกี้ก็ว่าแม่นเพิ่นละเนาะ ดึงติดตึมติดตึม เฒ่ามามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็สิคือเจ้าของนี่ตั๊ว <laughs> เนาะ อันนี้มันก็ดึงบ่อยากติดแหมพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ชำแหละเพิ่นเบิ่งอยู่ อ่ะ เดี๋ยวดึงเบิ่งอีกจักเทื่อสองเทื่อก่อนพี่น้อง มันสิติดบ่ อันบ่ติดก็สิจัดการชำแหละเลย ดึงเบิ่งก่อนบาดนี้ ว่าสิไปตัดไม้ยางพี่น้อง เลยเอาเครื่องมาลองเบิ่งก่อน ไม้ยางต้นนึงตายหนึ่ง ว่าจะเข้าเตา เลยสิไปตัด เอาเครื่องมา อ๋อ รู้จักแล้ว เป็นนำหัวเทียน เป็นนำหัวเทียนพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก็สิได้ฝนแข้วบาดนี้ ฝนแข้วเนาะ ฝนแข้วเลื่อย เพราะมันแข้วคนเด้พี่น้อง <laughs> ฝนแข้วเลื่อยเนาะ อุปกรณ์นี่ใส่เนาะ แคนโต้บ่ค่อยร่วนดอกพี่น้อง สิเป็นแน่แต่หัวเทียนล่ะ แต่ว่าด้านในสิบ่ค่อยเป็นหยัง บ่ค่อยร่วนเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ โอเคอยู่ ก็สิมีตั้งแต่สิมาฝนแข้วมัน ลับแข้วมันเท่านี้เนาะ เดี๋ยวต่อไปลับแข้ว โอ้ โซ่ยานพี่น้อง โซ่ยาน จะได้ตึงโซ่ใหม่ โซ่ยาน โซ่ยาน เดี๋ยว อันแรกต้องตึงโซ่จักหน่อยกัน ปรับโซ่กันพี่น้อง ปรับโซ่ให้ตึงกัน ปรับโซ่ตึงแล้วก็ค่อยๆ ลับคมมัน ลับคมแข้วเลื่อย โอ้ ส่ำนี้ได้การแล้วครับพี่น้อง นี่ครับนี่ อย่าให้ยานเกินไป ก็อย่าให้ตึงเกินไปเนาะ พอดีเฮาเอานี่ไล่เบิ่ง ก็ว่ามันลื่น มันแล่นดีก็โอเคเลย ปรับหมุนเข้าไว้คือเก่า แน่นๆ เลย อ่ะ โอเคพี่น้อง บัดนี้ เดี๋ยวลับคมจักหน่อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ฝนแข้วเลื่อย เรียบร้อย คมกริบ บาดนี้เฮาก็มาตรวจสภาพเบิ่ง มาตรวจเบิ่งว่ามีน้ำมันบ่ อันนี้คือน้ำมันเชื้อเพลิง เบนซินนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเปิดเบิ่งกัน เปิดเบิ่งมีบ่ โอ้ น้ำมันบ่มี น้ำมันใส่กัน น้ำมันเบนซินผสมสองที่นะ ผสมสองที่นะ แค่นี้ เอาละ ในการละ เต็มถังพอดี ใส่ลงไปเลยบัดนี้ ปิดฝาไว้ เจียไว้ เบิ่ง น้ำมันเลี้ยงโซ่พี่น้อง น้ำมันเลี้ยงโซ่ตัวนี้ โอ้ น้ำดำ น้ำดำพี่เนาะ ไม่ได้ล้างขาได้เพีย โอ้ น้ำมันเลี้ยงโซ่ยังอยู่พี่น้อง ปิดไว้ อ่ะ ลองติดเครื่องเบิ่งบัดนี้ สิโอเคบ่ เพิ่นให้ใส่บ่า 11 นิ้ว ของลุงศักดิ์ บ่า 15 เนาะ แต่ว่าก็สิไปเปลี่ยนใหม่ล่ะพี่น้อง ตัดบ่ได้ดอก เพิ่นบ่ให้ตัด สิไปเปลี่ยนบ่า 12 ใส่ อันนี้ตัดฟืนเข้าเตาเนาะ เดี๋ยวลองดึงเบิ่งดู สิติดบ่ อันนี้ก็ใส่เชือกมัด สปริงข้างในมันขาดเนาะ ยังบ่ทันซื้อใหม่ เดี๋ยวได้ตัดดีๆ สิซื้อใส่ใหม่อยู่ เอาลองเบิ่งพี่น้อง สิติดบ่นี่ เฮาเตรียมอุปกรณ์น้ำมันน้ำบกเฮาเรียบร้อยแล้ว ว้าย คือเป็นจังซี่เนาะ เป็นอิหยังอีกล่ะ ฮะ เปิดโช้คก่อน ดึงโช้คหน่อยเนาะ สวิตช์ก็เปิดแล้ว เป็นนำหัวเทียนอยู่บ่เนาะ ว้าย เป็นนำอิหยังนี่ เดี๋ยวต้องไขหัวเทียนมาอีก หัวเทียนดำแน่พี่น้อง หัวเทียนอยากดำอยู่ เดี๋ยวต้องขัดหัวเทียนจักหน่อย กระดาษทรายครับ กระดาษทรายละเอียดนะ ของบ่ได้ใช้โดนเป็นซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย หัวเทียนเขาบ่ค่อยได้ใช้มัน เอาออกมาขัดใหม่ ถูๆ ไถๆ ออก ขัดๆ ออกก็ติดแล้วล่ะ เข้าบ่ตรงก็บ่เข้าเด้พี่น้องนี่ เป็นนำหัวเทียนเนาะ คันหัวเทียนบ่ดีก็สิได้เปลี่ยนใหม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราดึงเบิ่งอีกก่อน อันนี้อย่าฟ้าวปิด สตาร์ทเบิ่งก่อน คืออยู่ คืออยู่พี่น้อง ต้องดึง อ้าว ตัดแล้ว เอา เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บาดนี้ เป็นนำหัวเทียนเนาะ หัวเทียนเฮาขัดๆ แล้ว เอาประกอบเข้าก็เรียบร้อย ติดตึมเลยพี่น้อง บาดง่ายปานหยัง แคนโต้ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังดอกพี่น้อง เป็นแต่แค่หัวเทียนเนาะ สำหรับโคมมันเฮาก็รับเรียบร้อยแล้ว โคมเจี๊ยบ พร้อมที่สิใช้งานแล้วเนาะ เอา เดี๋ยวสิไปตัดไม้ยูคาแล้วเนาะพี่น้อง เทิงไม้ยูคา เทิงไม้ม่วง ไม้ยางหั่นล่ะ สิตัดเข้าเตามื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ลุงศักดิ์.ชาแนลนี่เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ นึงดอกครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เด้อ เดี๋ยวลุงศักดิ์สิเข้าไปเล่นบ้านนำ ไปเยี่ยมบ้านเนาะ ทุกคนทุกคนล่ะครับ ผู้ใดเข้ามาก็ได้ ถึงสิช้าสิเร็วแหน่ก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อ ก็สิคอยทยอยทยอยตอบคอมเมนต์ไปนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้อง พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ให้พี่น้องเฮาอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ มีแต่โชคแต่ลาภเด้อพี่น้องเด้อ เงินไหลกองทองไหลมาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ